สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับช่อง เกิบคีบเลาะทุ่ง Channel นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมารีวิวปั๊มบาดาลกันนะครับ ว่าปั๊มบาดาลตัวนี้เจาะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วปั๊มนั้นอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับ ค่าใช้จ่าย ในการเจาะบาดาลครั้งนี้ครับอยู่ที่ แปดพัน บาทนะครับ ตัวนี้เป็นขนาด สี่ นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นท่อกันทรุดขนาด สี่ นิ้วแล้ว ใช้ปั๊มซัมเมอร์ขนาด หนึ่งจุดห้า แรงนะครับ เป็นปั๊มขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วลด ท่อเหลือ หนึ่ง นิ้วนะครับ ขึ้นมา ครับ อ่า ส่วนราคาปั๊มนั้นอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนไอ้ท่อกันทรุดตัวนี้มี มีอยู่แล้วครับ เลยไม่ได้เสียเงินครับ จุด อยู่ที่ขนาด สี่ นิ้วตัวนี้ครับ อ่า บาดาลตัวนี้เจาะความลึกอยู่ที่ สามสิบห้า สามสิบห้า เมตรครับ เจอน้ำแล้ว แต่เจาะลึกลงไปอีกครับ ไปอยู่ที่ สี่สิบห้า เมตรครับ เพื่อที่จะให้น้ำ ไหลได้ดีขึ้นนะครับ ครับ เดี๋ยวจะมาเปิดให้ทุกท่านดูนะครับ ว่าน้ำไหลดีขนาดไหนครับ ครับ นี่ครับ มันจะเป็นน้ำบาดาล ความลึกขนาด สี่สิบห้า เมตรนะครับ น้ำใสครับ น้ำไหลดีครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูว่า ใช้สวิตช์ควบคุมแบบไหนนะครับ ขนาดเท่าไหร่ สวิตช์ควบคุมปั๊มบาดาล เป็นยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะครับ ครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมนะครับ ตัวนี้เป็นกล่องควบคุมปั๊มบาดาลนะครับ อ่า กล่องตัวนี้ รองรับได้ถึง สาม แรงม้านะครับ อ่า และรองรับไฟอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ อ่า กล่องควบคุมตัวนี้ก็จะมีสายตัวนี้มาให้ครับ แล้วก็เราก็ต่อสายไฟจากปั๊มบาดาลนะครับ เข้า ที่กล่องตัวนี้นะครับ แล้วก็เสียบปลั๊ก เข้ากับไฟบ้านได้เลย แล้วก็กดสวิตช์ มันจะมีสวิตช์ด้านข้างครับ แต่นี้ก็ ต่อสวิตช์ออกมาอีกตัวนึงครับ เพื่อให้กดใช้ได้ง่าย ครับ ประมาณนี้ครับ ก็ คร่าวๆประมาณนี้ครับ ในการ เจาะบาดาล บ้านสวนครับ สรุปค่าใช้จ่ายในการเจาะบาดาลบ้านสวน ในครั้งนี้ก็อยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ โดยประมาณ ก็ราคาจะไม่สูงนะครับ สำหรับท่านที่สงสัยว่าเจาะอยู่ในเขตพื้นที่ไหนนะครับ ก็ เจาะบาดาลครั้งนี้อยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถทักคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมไม่ใช่ช่างเจาะนะครับ ก็ มารีวิวให้ทุกท่านดูเฉยๆนะครับ ก็ถ้าทุกท่านสนใจก็เดี๋ยว อาจจะติดต่อช่างให้ได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ